นิทานเรื่องกุ้งน้อยผจญภัย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วที่ท้องทะเลสวยงาม ใสสะอาด มีสัตว์น้อยใหญ่หลายชนิดอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข ที่ใต้ผืนน้ำแห่งนี้ มีกุ้งน้อยตัวหนึ่ง ชื่อว่าเกลียวทอง เป็นกุ้งน้อยที่ทั้งขยันและร่าเริงอยู่เสมอ เขาชอบสำรวจท้องทะเล และมักจะค้นหาสิ่งที่น่าสนใจรอบๆบ้านของเขา วันหนึ่ง ขณะที่เกลียวทองกำลังเดินทางสำรวจแนวปะการังที่เขาไม่เคยมาพบมาก่อน ปะการังรุ้ง ซึ่งเป็นปะการังสีสวยแปลกตาที่แผ่กระจายไปทั่วผืนทะเล ด้วยความสงสัยและตื่นเต้น เกลียวทองจึงค่อยๆเข้าไปใกล้ๆ แต่แล้วก็ได้ยินเสียงของปูปุย ปูทะเลสีฟ้าที่เป็นมิตร เตือนเขาว่า ระวังตัวนะเกลียวทอง ที่นี่มีความสวยงาม แต่ก็มีความท้าทายเช่นกัน เกลียวทองพยักหน้า รับ และขอบคุณปูปุย เขาจึงค่อยๆเดินทางต่อไปด้วยความระมัดระวัง ขณะที่การเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆ เขาก็ได้พบกับแมงกะพรุนแสงจันทร์ ที่ลอยตัวช้าๆ และส่งแสงระยิบระยับอย่างสวยงาม แมงกะพรุนแสงจันทร์จึงพูดขึ้นว่า สวัสดีกุ้งเกลียวทอง อย่าลืมว่าท้องทะเลกว้างใหญ่นี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือการรู้จักเพื่อนที่ดี เราจะช่วยเหลือกันเมื่อเจออันตราย กุ้งเกลียวทองจำคำพูดของแมงกะพรุนแสงจันทร์ไว้เสมอ เขารู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่ได้เพื่อนใหม่ที่ดีเช่นนี้ ในการผจญภัยครั้งนี้ กุ้งเกลียวทองได้เรียนรู้ว่า ความสุขไม่ได้เกิดจากการสะสมของสวยงามไว้เพียงคนเดียว แต่เกิดจากการแบ่งปันประสบการณ์และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นับจากนั้นเป็นต้นมา กุ้งเกลียวทองก็ยังคงผจญภัยในท้องทะเลไปพร้อมๆกับเพื่อนใหม่ และส่งความรู้ที่เขาได้เรียนรู้ให้กับทุกคนในท้องทะเล เพื่อทุกชีวิตได้อาศัยอยู่ในท้องทะเลอย่างสงบสุข และมีความสุขต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า มิตรภาพเป็นสิ่งสำคัญ การมีเพื่อนที่ดีจะช่วยเตือนและให้คำแนะนำในยามที่ต้องการ